ส่องไอจี อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร เอม ก่อนย้ายทักษิณไปโรงพยาบาลกลางดึก จากกรณีที่มีรายงานว่าทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี เดินทางออกจากสิงคโปร์ด้วยเครื่องบินส่วนตัว กลับมาที่ประเทศไทย เดินทางมาถึงอาคารผู้โดยสารอากาศยานส่วนบุคคล เอ็ม เจ็ต ท่าอากาศยานดอนเมืองเวลา เก้านาฬิกา ศาลฎีกาพิพากษาจำคุกทักษิณ แปด ปี สาม คดี คุมตัวส่งเรือนจำพิเศษกรุงเทพทันที ในเวลาต่อมานายอายุธ สินทบพันธ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่า เรือนจำจัดห้องเยี่ยมเฉพาะให้กับอดีตนายกทักษิณ กังวลเรื่องสุขภาพเพราะอายุเยอะ ขณะนี้ได้เข้าสู่กระบวนการตรวจสุขภาพแล้ว พบว่าเป็นนักโทษกลุ่มเปราะบาง อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี มีโรคประจำตัว ต้องเฝ้าระวังรักษาอย่างต่อเนื่อง โดยแพทย์เฉพาะทาง แยกคุมขังแดนเจ็ด สถานพยาบาลจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต่อมานายณัฐีทองปราด ผู้อำนวยการเรือนจำพิเศษได้เปิดเผยว่าการใช้ชีวิตในเรือนจำในคุกของนายทักษิณกินอยู่เหมือนกับนักโทษทั่วไปตามระเบียบเรือนจำ สามารถพบทนายแล้วก็เยี่ยมญาติได้ปกติ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์กล่าวถึงประเด็นที่บางโรคเฉพาะทาง อาจต้องนำไปรักษาโรงพยาบาลข้างนอก คงต้องรอการตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง ขณะนี้ทักษิณอยู่ในอาคารสถานพยาบาล อยู่ระหว่างกักโรค ให้พักอยู่คนเดียว อธิบดีกรมราชทัณฑ์เผยสาเหตุที่ต้องแยกขังเดี่ยว ไม่สามารถอยู่รวมกับนักโทษคนอื่น ก็เรื่องของความปลอดภัย วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม นายอายุธ สินทบพันธ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้เปิดเผย อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรได้ถูกนำตัวออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร เข้าโรงพยาบาลตำรวจกลางดึก เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมว่า ประมาณตีสามได้รับรายงานจากนายณัฐีทองปราด ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครว่า เมื่อเวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาทีของวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม นายทักษิณมีอาการป่วยกำเริบ ทำให้มีความดันขึ้นสูง เนื่องจากนายทักษิณมีอาการนอนไม่หลับ ขณะที่ส่องความเคลื่อนไหวในไอจีของอุ๊งอิ๊ง แพทองธาร แล้วก็เอมพินทองทา ก่อนย้ายทักษิณชินวัตรไปที่โรงพยาบาลตำรวจ ทั้งคู่ก็ได้เคลื่อนไหว ผลการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของไทยเมื่อวานนี้เท่านั้น